ช้างฟุตบอลโมเมนต์คอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนาม ขอบสนาม top สิบ วันนี้ขอเสนอต่อ สิบ เด็กนรกต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด แต่เช็ดแค่ราคาโคตรจะแพงอาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วยหากดูและชอบชอบใจปุ่มไหนปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ขอบสนามหน่อยนะครับ อันดับที่ สิบ คริสเตียน พูลิซิชจากสโมสรเชลซีถึงแม้ว่าการย้ายมารวมทัพสิงห์บลูจะดูยากไปเสียหน่อยสำหรับการปรับตัวให้เข้ากับฟุตบอลสไตล์อังกฤษแต่ทว่าพอเริ่มจูนเครื่องติดฟอร์มของเขาก็เริ่มเข้าที่เข้าทางมากยิ่งขึ้นตอนนี้เป็น สิบเอ็ด ตัวจริงของทีมได้พร้อมทั้งแอสซิสต์และยิงประตูช่วยทีมได้มากพอควรก่อนจะได้รับบาดเจ็บอยู่ในตอนนี้แต่ทว่าอายุอานาม ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นนะครับโอกาสในการพัฒนาฝีตีนและก้าวขึ้นไปในระดับสูงมันยังมีอีกมากมายดังนั้นการถูกประเมินราคาไว้ที่จำนวน หกสิบ ล้านยูโรถือว่าเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมแล้วล่ะครับตัวเลือกที่อะไรตัวเลข อันดับที่ เก้า วินิซิอุส จูเนียร์อายุ สิบเก้า ปีจากสโมสรเรอัลมาดริดนี่เป็นดาวรุ่งอีกหนึ่งดวงของชาวบราซิลที่กำลังได้รับการจับตามองมากจากผลงานที่เขาเริ่มแสดงฝีเท้าออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทัพเรอัลมาดริดเมื่อช่วงซีซั่นที่แล้วจุดเด่นของผู้ชายคนนี้อยู่ที่ความเร็วของฝีตีนที่คอยปั่นป่วนคู่แข่งได้เป็นอย่างดีรวมไปถึงการจบสกอร์ที่ค่อนข้างจะเฉียบขาดเชื่อว่าถ้าอนาคตเจ้าตัวมุ่งมั่นพัฒนาขึ้นมาน่าจะสามารถก้าวขึ้นไปรั้งเบอร์ต้นๆของโลกได้แน่ๆซีซั่นนี้เจ้าหนูวินิซิอุสลงสนามทุกรายการไปทั้งสิ้น ยี่สิบห้า นัดซัด สาม ประตูบวกกับ สอง แอสซิสต์เรียกได้ว่าผลงานในสนามถือว่าทีมสามารถฝากผีฝากไข้อนาคตอันใกล้ไว้ได้ซึ่งด้วยราคา เจ็ดสิบ ล้านยูโรสำหรับผู้ชายคนนี้บอกเลยไม่แพ้ อันดับ แปด มัตไทเดอลิกอายุ ยี่สิบ ปีสโมสรยูเวนตุสปราการหลังชาวฮอลแลนด์ที่แจ้งเกิดอย่างเต็มตัวกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเมื่อช่วงซีซั่นที่ผ่านมาก่อนจะถูกยูเวนตุสทุ่มเงินก้อนโตถึง เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรเพื่อนำมาเฝ้าเสาหลังบ้านของทีมตัวเองโดยช่วงแรกที่อิตาลีนะครับเขาโดนเสียงวิจารณ์มากพอสมควรเกี่ยวกับการปรับตัวและฟอร์มการเล่นแต่ทว่าพอทุกอย่างมันลงตัวเข้าที่ปุ๊บเดอลิกก็กลับมาเป็นแนวรับที่แข็งแกร่งของโลกเหมือนเดิมซึ่งจนถึงตรงนี้นะครับผมเจ้าตัวมีโอกาสลงสนามในซีซั่นนี้ไปแล้วทั้งสิ้น ยี่สิบห้า นัดเป็น สิบเอ็ด ตัวจริง ยี่สิบสอง นัดนอกจากนี้นะครับยังสามารถยึดแนวรับเป็นตัวหลักของทัพม้าลายได้อีกแล้วด้วยครับ อันดับที่ เจ็ด มาคัส แรดฟอร์ดอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีจากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดราคาประเมิน แปดสิบ ล้านยูโรเห็นชื่อนี้มาติดโผแล้วเชื่อว่าแฟนบอลหลายคนคงอุทานว่าเย็ดเข้มาแต่ไกลว่าไอ้เจ้าเด็กคนนี้มันมีมูลค่าในการตลาดมากมายได้อย่างไรถึง แปดสิบ ล้านยูโรซึ่งถ้าหากเรามองกันตามกลไกของฟุตบอลในเรื่องของผลงานส่วนตัวฟอร์มการเล่นและการพัฒนาฝีตีนมาคัส แรดฟอร์ดสามารถทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากขึ้นเรื่อยๆในแต่ละซีซั่นซึ่งจุดที่ตอบคำถามนี้ได้ดีสุดนะครับคือจำนวนประตูที่เพิ่มมากขึ้นในแต่ละปีบวกกับอายุยังน้อยทำให้การประเมินของมูลค่าคนนี้ออกมาสูงกว่าที่แฟนบอลคาดคิดเอาไว้ที่ แปดสิบ ล้านครับ อันดับที่ หก เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์อายุ ยี่สิบ ปีจากสโมสรลิเวอร์พูลราคาประเมิน แปดสิบห้า ล้าน นี่เป็นแบ็คขวาดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปีจากค่ายหงแดงที่พัฒนาตัวเองได้อย่างก้าวกระโดด มีฟอร์มการเล่นที่คงเส้นคงวาเป็นอย่างมากในช่วง สองถึงสาม ปีหลังสุด จุดเด่นของเจ้าหนูเทรนต์คงอยู่ที่เกมรุก โดยเฉพาะการเปิดบอลจากริมเส้นที่แม่นยำอย่างกระจับว่างตัวเลขแอสซิสต์ สิบหก ครั้งเมื่อซีซั่นก่อนเป็นเครื่องการันตีความยอดเยี่ยมของผู้ชายคนนี้ ส่วนในซีซั่นนี้ผ่านการลงสนามทุกรายการไป สามสิบหก นัด จัดการแอสซิสต์ไปแล้ว สิบสอง ครั้งขาดอีกเพียง สี่ ครั้งจะเทียบเท่าเมื่อซีซั่นก่อน ทั้งๆที่ซีซั่นนี้แม่งเพิ่งเดินทางมาเพียงเดือนกุมภาพันธ์เท่านั้น นอกจากนี้นะครับในเรื่องของเกมรับเจ้าตัวก็ยังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม อายุเพิ่งจะพ้นหลักสองมาไม่นานยังคงมีเวลาพัฒนาอีกมาก ให้เจ้าตัวก้าวข้ามและกลายเป็นแบ็คขวาเบอร์หนึ่งของโลกในบั้นปลาย อันดับที่ ห้า ไคฮาเวิร์ตอายุ ยี่สิบ ปีจากเลเวอร์คูเซ่นราคาประเมิน เก้าสิบ ล้านยูโร นี่เป็นของดีจากเยอรมันที่กำลังเนื้อหอมแบบสุดขีดเนื่องจากฟอร์มการเล่นในสนามโดดเด่นโดยเฉพาะในเรื่องของการทำเกมรุกที่มันโดดเด่นจนได้รับคำชมจากรุ่นพี่ทีมชาติเยอรมันหลายคน ซึ่งตำแหน่งถนัดของฮาเวิร์ดนั่นคือการลงเล่นตำแหน่งหมายเลขสิบอยู่หลังกองหน้า แต่ทว่าก็สามารถโยกออกเล่นด้านข้างโดยเฉพาะฝั่งขวาได้อย่างไม่เคอะเขิน ซึ่งจากข่าวที่ออกมาอย่างหนักในช่วงที่ผ่านมาเกี่ยวกับการย้ายทีมนะครับทำให้ตัวเลขราคาค่าตัวที่เจ้าตัวจะถูกประเมินในตอนนี้ไม่ได้สูงเท่าไหร่และมันน่าจะคุ้มค่ามากพอสมควรกับการลงทุนนักเตะดาวรุ่งที่ยอดเยี่ยมแบบคนคนนี้ อันดับ สี่ จาดอนซานโช อายุ สิบเก้า ปีจากสโมสรดอร์ทมุนด์ราคาประเมิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโร นี่เป็นหนึ่งในนักเตะดาวรุ่งฟอร์มแรงและเนื้อหอมสุดในวงการฟุตบอลณชั่วโมงนี้ จากผลงานที่เขาแสดงออกมาให้เห็นภายใต้สีเสื้อเสือเหลือง ทั้งในเรื่องของการยิงประตูและจังหวะจ่ายแอสซิสต์รวมไปถึงทักษะสกิลและสปีดฝีเท้าอันยอดเยี่ยม มันก็เลยทำให้มูลค่าการประเมินค่าตัวของเจ้าหนุ่มวัย สิบเก้า ปีพุ่งแรงแซงขึ้นมาอยู่อันดับที่ สี่ ซึ่งท่ามกลางข่าวลือในตลาดนักเตะว่าทีมบ้านเกิดอย่างศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างเชลซีแมนยูหรือลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจจ้องมองตาเป็นมันแบบนี้ เราก็เชื่อเหลือเกินนะครับว่าถ้ามีการย้ายตัวกันจริงๆ เผลอๆตัวเลข หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโรอาจจะถูกเกินไปด้วยซ้ำ อันดับที่ สาม เจ้าเฟลิกซ์อายุ สิบเก้า ปีจากแอตมาดริดราคาประเมิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโร ถึงแม้จะเพิ่งย้ายไปร่วมทัพตราหมีเมื่อปีที่แล้วด้วยค่าตัวกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านยูโรนะครับ แต่ราคาประเมินของเจ้าหนูคนนี้ไม่ได้ตกต่ำลงไปอย่างใดแม้ซีซั่นนี้ผลงานอาจจะยังไม่ได้โดดเด่นและถูกพูดถึงมากเท่าไหร่นักเพราะส่วนหนึ่งเจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่บ่อยครั้งซีซั่นนี้นะครับเฟลิกซ์ลงเล่นไปทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ นัดยิงประตูไปได้เพียง สี่ ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์ล่าสุดก็ได้รับบาดเจ็บบริเวณขาพักยาวตั้งแต่ช่วงปีใหม่พลาดการลงเล่นกับทีมไปแล้วทั้งหมด สี่ นัดเต็มๆซึ่งราคากว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโรนี้นะครับเจ้าตัวพลาดการลงสนามให้ตราหมีโทษฐานได้รับบาดเจ็บไปแล้วมากมายกว่า สิบ นัดในซีซั่นนี้ครับ อันดับ สอง เออร์ลิง ฮาแลนด์อายุ สิบเก้า ปีจากดอร์ทมุนด์ราคาประเมิน หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านยูโร ด้วยผลงานที่แม่งโคตรจะเวอร์ทำให้การประเมินค่าตัวของฮาแลนด์ตอนนี้พุ่งพรวดขึ้นมาอยู่อันดับสองอย่างรวดเร็วก่อนหน้านี้ประเมินกันมากี่รอบกี่รอบนะครับเจ้าตัวไม่เคยแม้แต่จะเข้ามาติดอันดับ top สิบ ด้วยซ้ำแต่ทว่าหลังจากเริ่มยิงเป็นกอบเป็นกำกับเรดบูลซาบวกและย้ายไปร่วมทัพดอร์ทมุนด์และก็ยิงอย่างต่อเนื่องยิงคู่แข่งแบบร้องขอชีวิตมันเลยทำให้ตอนนี้ค่าตัวของฮาแลนด์เด้งขึ้นมาอย่างที่เราเห็นกันนี่แหละครับสรรพคุณคงไม่ต้องบรรยายอะไรให้มากความแค่ตัวเลขสี่สิบประตูดอร์ทมุนด์สิบสองซาบวกยี่สิบแปดจากสามสิบนัดแม่งก็เป็นคำตอบของทุกคำถามได้เป็นอย่างดีผมอยากจะรู้เหลือเกินว่าใครจะควักเงินหนึ่งร้อยแปดสิบล้านมาเอาเขาออกไปจากทีม อันดับที่หนึ่งคงไม่ต้องทายคีลิยันเอ็มบัปเป้อายุยี่สิบปีจากสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงราคาประเมินสองร้อยล้านยูโรความสามารถบนฟลอร์ยากของเจ้าเด็กคนนี้สามารถตอบคำถามทั้งหมดได้แล้วว่าทำไมค่าตัวของเขาได้ถูกประเมินสูงสุดเหนือนักฟุตบอลในรุ่นเดียวกันทั้งหมดถึงแม้อายุจะเพิ่งยี่สิบปีแต่ผลงานของเขามันยอดเยี่ยมกว่ารุ่นพี่ในวงการหลายๆคนด้วยซ้ำไหนจะมี trophy แชมป์ฟุตบอลโลกที่เป็นเครื่องหมายการันตีความยอดเยี่ยมของตัวเองอีกถึงแม้ว่าที่ผ่านมาเอ็มบัปเป้จะถูกกล่าวหามากหน่อยในเรื่องของลีกฟุตบอลที่ว่าลีกเอิงที่มันอยู่เนี่ยมีแต่ทีมแจกแต้มมันก็เลยเก่งแต่ทว่าคนเรานะครับจะไม่เก่งจริงมันคงไม่ยิงระเบิดระเบ้อขนาดนี้แน่นอนซึ่งจำนวนเงินที่ถูกประเมินออกมานั้นบางทีมันอาจจะน้อยเกินไปด้วยซ้ำถ้าเอ็มบัปเป้ได้โอกาสสะบัดตูดออกจากกรุงปารีสซึ่งเชื่อว่าอีกไม่นานนี้มีดีลระดับโลกแน่อยู่ที่ว่าใครจะเป็นคนกล้าจ่ายเงินจำนวนนี้ก็เท่านั้นเองครับและนี่คือขอบสนาม top สิบ คุณคิดว่าใครเจ๋งสุดและจะได้ย้ายตัวก่อนในเร็วๆนี้สามารถคอมเมนต์ได้เต็มที่เลยนะจ๊ะ ช้างฟุตบอลโมเมนต์คอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนาม